ก็วันนี้ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติมา แลกเปลี่ยนผมถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ เพราะเอิญผมเองก็ จริงๆก็คือเป็นนักวิจัยรุ่นอาจารย์นักวิจัยรุ่นออกมากลางๆนะครับใหม่ก็ไม่ใหม่ อาวุโสก็ไม่อาวุโส แล้วก็ อาจจะมีมุมมองอะไรที่อยากจะแชร์กันได้นะครับบังเอิญว่า วันนี้ หัวข้อธีมก็คือวิจัยนะผมก็จะพูดในธีมของวิจัย โดยเฉพาะในสาขาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือวิศวกรรมศาสตร์ คืออาจารย์จะเห็นว่า ตอนนี้ทุกมหาลัยนะครับ ผมก็ได้รับเชิญนี้หลายมหาลัยมากล่าสุดนี่คือกองทัพเรือเขายังเริ่มมาโหมเรื่องวิจัย ก็หมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องงานวิจัยเนี่ยนะครับสำหรับอาจารย์ในมหาลัยเนี่ย เมื่อก่อนมันเป็นแค่ option นะพันธกิจหลักเนี่ย เราสอนกันเป็นหลัก แต่ปัจจุบันเนี่ยตัวมหาลัยเองเนี่ยนะครับสอนอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ เพราะว่าอะไรฮะมันโดนประเมินทุกปี นะครับโดนประเมินยิ่งมหาลัยรัฐเนี่ยเขาไปดู แม้กระทั่งต่อไปให้งบประมาณก็ต้องดูเรื่องเคมีเรื่องวิจัย นะครับแต่บังเอิญมหาลัยเกิดขึ้นมาตั้งไข่ขึ้นมาเนี่ย นะครับถ้าเรารู้กันอยู่แล้วเนี่ย บริบทมหาลัยไทยเนี่ยสอนทั้งนั้นเลย วิจัยเนี่ยใครทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ปัจจุบันโดน มาตรฐานอะไรมาบังคับแต่นั้นท่านอยู่เฉยๆไม่ได้ จากเคยที่สอนอย่างเดียวตอนนี้ต้องกลับเรามาทำวิจัยด้วยเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับเพราะว่าท่านอาจจะมีอายุสูงส่งมากสมัยก่อนจบปริญญาเอกใหม่ๆหรืออะไรเงี้ยแต่ท่านรื้อไปนาน ถ้าเป็นจอมยุทธเนี่ย ชักดาบมาทีสนิมเขรอะเลย นะครับไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญดังนั้นผมเลยฝาก ไม่ทราบผู้บริหารอยู่บ้างหรือเปล่าฮะในที่นี้ ครับอ๋ออยู่ครับ ขอบคุณนะอาจารย์ที่พูดก็คือ การวิจัยจะเกิดขึ้นได้นะอาจารย์ อยู่ขึ้นอยู่3องค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบแรกสำคัญผมขึ้นว่าโครงสร้าง ซึ่งตัวโครงสร้างในความหมายที่รวมถึง ผู้บริหารทั้งหลาย ตัวโครงสร้าง เกณฑ์ความดีความชอบอะไรทั้งหลายพวกนั้นอยู่ในนั้นนะครับอันที่สองคือตัวนักวิจัย นะครับส่วนอันที่สามเนี่ยก็คือผมเรียกเป็นเรื่องอื่นๆที่จะสนับสนุนนะครับ โครงสร้างไม่ดีแต่มีนักวิจัยเก่งมากเลยนะ ต่อให้เก่งขนาดไหนจบเกียรตินิยม จบปริญญาเอกมาเก่งขนาดไปอยู่ในสถาบันหรือองค์กรที่โครงสร้างไม่ดีคือผู้บริหารไม่ให้ความสำคัญเรื่องวิจัยอย่างเงี้ย เสร็จทุกราย นะครับเพราะอะไรนะต่อให้อยากขนาดไหนแต่โครงสร้างหลักสูตรเปิดหลักสูตรเต็มไปหมด นะภาคกลางวันภาคค่ำภาคกลางคืนบางมหาลัยนี่มีแคมปัสทั่วทุกจังหวัดเลย วิ่งรอบคำสอนไม่มีทางอาจารย์ต่อให้เก่งขนาดไหนสุดท้ายก็ฝ่อหายไปเรื่อยๆนะก็กลายเป็นครูผู้สอนโดยปกติ
อืม
ทำวิจัยไม่ได้ นะ แต่ถ้าโครงสร้างดีผู้บริหารมองเห็น ความสำคัญเรื่องงานวิจัยต่อให้อาจารย์ที่อยู่ในระบบอาจจะไม่เก่งมาก
ค่ะ
นะ ผมเชื่อว่าไอ้อย่างนี้เก่งขึ้น
อืม
ไอ้กรณีแรกเมื่อกี้เนี่ยต่อให้ อาจารย์สัมมนากี่ร้อยครั้งก็เหมือนเดิมแหละ
ค่ะ
แต่ถ้าผู้บริหารให้ความสำคัญเรื่องนี้มีนี่ผมดีใจที่มหาลัยเอกชน
ค่ะ
คิดถึงตรงนี้นะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับอาจารย์มีทุนที่จะให้
ค่ะ
มี mentor หรือระบบนักวิจัยพี่เลี้ยง นักวิจัยพี่เลี้ยงนี่เรื่องสำคัญมากนะครับที่ จะทำให้ แต่นักวิจัยพี่เลี้ยงเนี่ย ต้องเก่งจริงนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่นักวิจัยพี่เลี้ยงไม่เก่งจริงจะเป็นกลายเป็นผีแห้งลงปูอยู่ด้วยกัน นะกลายเป็นว่า ผมประสบการณ์เจอเยอะนะไอ้นักวิจัยพี่เลี้ยงแม้แต่อาจารย์ปริญญาเอกที่คุมนักเรียนปริญญาตรีโทเอกเนี่ยนะ บางคนเนี่ย คือสู้ไม่มีซะดีกว่าเพราะว่าคนที่มีประสบการณ์นะครับมีแล้วเนี่ยมันยิ่งทำให้กำแพงเขาเนี่ยสนิมยิ่งเขินยิ่งไปกว่าเดิม
อืม อืมค่ะ
แต่ถ้าคนที่ประสบการณ์จะเปิดประเด็นตรงนี้ได้
อืม
มันจะเหมือนน้ำมันหล่อลื่นที่ชักดาบมาได้ง่ายขึ้นเมื่อกี้มันฝืน
ค่ะ
ผมก็เลยฝากประเด็นตรงนี้ว่านี่คือภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ไม่ อีกจุดหนึ่งนะผมบอกให้เลยว่างานวิจัยที่ไหนก็ตามนะมันไม่มีทางขึ้นถ้าระบบบัณฑิตศึกษาไม่แข็งแรง
อืม
คำว่าบัณฑิตศึกษาแข็งแรงคือนักเรียนปริญญาโทเอกและโทเอกต้องแผนกอด้วย นะฮะเรื่องนี้ในธรรมศาสตร์ผมเป็นกรรมการสภามหาลัยด้วย
ค่ะ
ผมเป็นคนแรกที่อยู่ในสภามหาลัย ว่าแผนขอทั้งหลายเนี่ยปริญญาโททั้งหลายที่เรียนกลางค่ำกลางคืนเนี่ย ไม่ควรเพิ่มอีกแล้ว นะเพราะสาระนิพนธ์เนี่ย มันก็คือ baby thesis ที่แบบ ไม่ใช่งานวิจัย ที่แบบ ที่แท้จริงแต่มีก็คงมีเพราะเป็นหลักสูตรทางเงิน ใช่ไหมมหาลัยผมก็ไม่ได้บอกให้ปิดนะแต่ท่านควรให้ความสำคัญกับแผนกอด้วยแผนกอเนี่ยคือทำวิทยานิพนธ์
อาจารย์แล้วทำได้ไหมคะแล้วทำได้ไหมคะ
แต่
พออาจารย์เลสประเด็นนี้ขึ้นไป
ตอนนี้แน่นอนเลยนะธรรมศาสตร์คือธรรมศาสตร์เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันเปิดขึ้นมานะแล้วมาธรรมศาสตร์ผมเองนี่1 ใน 9 มหาลัยที่ได้โครงการมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ย ที่รับให้งบประมาณมาเนี่ยก็ต้องปั๊ม paper กันอย่างนั้น
ก็คือโครงสร้างก็เลยรองรับเลยว่า
ก็สร้างรองรับเลยตอนนี้ธรรมศาสตร์เองเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็น ยักษ์หลับอะ
ค่ะ
ยักษ์หลับแล้วก็ ไม่ค่อยดูเรื่องวิจัยเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ตอนหลังเนี่ย ล่าสุดในธรรมศาสตร์นะถ้าใครตีพิมพ์วารสารนานาชาติได้มี impact factor นะครับเบิกเลยเงินเบิกเลย 50,000 บาทต่อ paper
50,000 ต่อ paper
นะครับคณะพาณิชย์นะคณะพาณิชย์การบัญชีเนี่ย 400,000 บาทต่อ paper
โอ้โห
นะถ้าลงในวารสารที่เขากำหนด
อ๋อ
หมายความว่า แต่ลงในวารสารที่มี impact factor หรืออะไรพวกนี้นะวารสารในประเทศเขาก็ให้ลดหลั่นลงมานะครับไอ้นี่
ค่ะ ถูกสุดเท่าไหร่อาจารย์ถูกสุดน้อยสุด
ถูกสุดตอนนี้ก็ถ้าลงในวารสารในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับก็ให้เลย 15,000 นะครับ
อ๋อค่ะ
15,000
ถูกสุดของอาจารย์ยังมากกว่าสูงสุดของเรา
ทีนี้วารสาร แต่ก็เดี๋ยวคุยรายละเอียดอีกทีนะผมเรียกดูเรียกฟังเยอะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจะบอกให้ลงว่า วารสารเนี่ย วารสารในประเทศเนี่ยนะครับฝากนิดนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ท่านตีพิมพ์แล้วจะลงที่ไหนก็ได้ผมแนะนำว่ามันมี
ค่ะ
record อยู่ ที่ทำดัชนีไว้อยู่
ค่ะ
ไม่ให้วารสารที่นอกระบบทั้งหลายเนี่ย มันจะเคลมตำแหน่งทางวิชาการก็ยังลำบากเลยนะผมบอกให้เลยนะ
ค่ะ
การเดี๋ยวนี้การตีพิมพ์วารสารมันง่ายมากเลยถ้าจะลงในวารสารที่แบบเปิดทุกมหาลัยเงี้ยแล้วผมไม่แนะนำด้วยนะให้ลงวารสารมหาลัยตัวเองนะ
อืม
บางคนบอกว่าชอบเปิดวารสารตัวเองกันนะ
ค่ะ
มันเป็นวารสารสถาบัน แล้วเวลาลงแล้วเนี่ยแต่รุ่นใหม่เนี่ยไม่เป็นไร หมายถึงรุ่นใหม่ก็ต้องเหมือนต้องผลักดันให้เขา
ค่ะ ค่ะ
เริ่มตั้งไข่ก็ไม่ว่าแต่ว่าถึงจุดหนึ่งนั้นก็ลงแล้วต้องลงในวารสารที่มี
ค่ะ
record ที่สอ recognize
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งมี database อยู่แล้ว
อืม
นี่ก็เดี๋ยวเรามีเรื่องคุยเยอะในเรื่องวิจัยนะผมก็ฝากประเด็นไว้ว่าการที่มหาวิทยาลัยจะให้เคมีวิจัยขึ้นเนี่ยนะครับหรือองค์กรไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวนักวิจัยอย่างเดียว
ค่ะ
นะขึ้นอยู่กับตัวโครงสร้าง
ค่ะ
นะขึ้นอยู่กับความอยากของนักวิจัยแต่นักวิจัยตอนนี้หนีไม่ออกครับ
ค่ะ
ผมบอกให้เลยว่าในอนาคตเนี่ยนะครับ การประเมินและการต่อสัญญาอะไรทั้งหลายตอนนี้มามรัฐแม้แต่มรัฐที่ว่า เมื่อก่อนนึกว่าโอ้ยเป็นข้าราชการนี่คงอยู่ยาว เป็นข้าราชการของตอนนี้เป็นพนักงานของรัฐยิ่งประเมินทุก3
อืม ค่ะ
ปีนะครับทุก 2 ปี
ค่ะ
ตัวที่ชี้วัดว่าท่านจะอยู่ได้ในการประเมินต่อไปคืองานตีพิมพ์
อืม
นะครับท่านหนีไม่ออกนะที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแค่สอนอย่างเดียวสอนเยอะเข้าไว้แต่ที่พันธกิจท่านมีทั้งสอนบริการสังคมวิจัยใช่ไหมความรู้อะไรวัฒนธรรมอะไรอย่าง
ค่ะ ความรู้ทุกอย่างค่ะ
เมื่อก่อนที่ท่านทำอย่างเดียวคือสอนกับวิ่งรอบ คือมหาลัย รัฐเนี่ยสอนกับพี่นอกก็คือบริการสังคมเยอะเลย
ค่ะ
แต่ลืมทำวิจัย
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยยิ่งอาจารย์รุ่นใหม่เนี่ยอยู่ไม่ได้
ค่ะ
และอย่างการประเมินตำแหน่งทางวิชาการนะครับ วงล้อมันจะพัฒนาเนี่ย มันโหดไปเรื่อย ด้วยประการชักบันไดหนี ชักบันไดหนีก็คือคนได้แล้วมันจะโหดไปเรื่อยและเกณฑ์เนี่ยโหดขึ้นไปเรื่อยเพราะนั้น เนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเราเริ่มต้นนะครับทำวิจัยเนี่ยมันต้องทำอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องเอาตรงนี้มาจาก นะเพราะมหาลัยเองก็อยู่ไม่ได้
ค่ะ